น้ำยัง เอาปลาคอนพี่น้องปลาคอน
บ่ปั่นได้
นี่เอาน้ำมันนี่ออกจากนั่น
จะไหลลงมาที่ต้อง สูง
เป็นต้มเลยต้ม ต้มมาปลาคอน เอา ดินก็บ่เอามา ไปล่ะ โอ้ ปลาคอใหญ่ โอ้โหยกกระตามาแล้วสิ เอาปลาคอนที่สร้างพี่น้อง โอ้น่ะ ฝนมาน้ำแห้งจากปลาแล้วว่าเสียไว้ถ้าเอาแนว
บัว เก่งก็แลนดี แลนดีก็กระดูกอีก
แดดก็สิออกแล้ว ปลาขอนที่ต่างพี่น้องว่าที่เอาไว้แนวน้ำแห้งหมดแล้ว
นี่ยังจะขยับปูน
เอาไว้ในโอ่งก่อนเดี๋ยวฝนมาจะมาปล่อย อะ ฮะ ไปล่ะ ปลาดุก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  ปลาดุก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  เอา โอ้ นี่ อยู่ตรงตาคนซะเด้อ ติดแสงอาทิตย์กันนี่
ห่านก็ได้ เต้นออกมาเนี่ย ปลาไหลเป็น
ไปล่ะ บอนบึบบึบบึบอยู่นี่
ขึ้นไปปั่นขึ้นไว้ ยกปั่นไว้เป็นคู่ไว้เห็นมันยังไงไหล
ไม่ดอกมันอยู่ไส โอ้ สาน้ำสาน้ำ เล่นจุดตม เล่นโคลนไปละ ไม่ใช่หมดปลา มันอยู่ในเขียงหมดเลย อ๋อในเขียง โอ้ย นั่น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 ปลาขอปลาขอ ปึ๊บ แหม อือ อือ
เนี่ย ค่ะยกหาตัวเนาะ
จกเด้อ พี่น้อง
นั่นไงหมูก็มี
ไปละปลาปลาปลา
ที่ไม่ต้องสั่ง
อืม
ปลาหรือปลา ไม่เอานะ ถ้าเป็นอะไรก็ มีดีเสือ ไม่มี
อืม เข็ง
ก็เกลือไปก็ใส่เกลือไป แต่ว่าเอาใส่ปลา
มาแล้วมาแล้วปลาดุกมาแล้ว
แล้วมันจะเป็น
เฮ้ย <laughs> ลม ลมมันลมมันลม
ไม่
ตายตายตาย
มีแต่ว่าไปสั่งก็ได้
อู้ปลาไหลหน่อยยี่หลายเลย ดูปลาไหลไปแก้วแก้ว
ไปดิ
เข็ง เข็ง
อันนี้คือปลาไหล
เอ้า ไหนล่ะ ปลาขอนนะพี่น้อง เอาปลาขอนที่สั่ง เอาเขาไม่ได้ มันแห้งแล้ว
อืม กินนี่เป็น
ไม่ใช่หมดล่ะ ผลลงมันเป็นอะไรปลาดุก ต้มน้ำกันพี่น้อง
พี่ก็เดินไปฝั่งนู้นสิ
ต้มขี้ต้มขี้ต้มเอายับไปคุณ
เดินข้ามไปเลย
ปิดเลยนะ
ปั่นข้างนี้ไว้
นี่ อะไร โอ้ยมาเกาะนี่กระโดดหางมานี่ นี่
ใจเย็น
นี่ ปลาคอ
อย่างมันบ่อนอยู่กัน
มาโอ้โหปลาเข็งไง โอ้ปลาเข็งไง
ขึ้นมาแล้วโอ้
ปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งใหญ่ตัวเบลอเลย โอ้ ปวดเอวปวดเอว ปาด โอ้ยโอ้ยได้ลงไปบ่ได้มองหัน
นี่ลงไปขึ้นบ่ได้เลย
เออ
มองลึกมันมีแค่นี้
นี่ที่มอง
เอาแต่เอา
ปลาปลาปลา
ข่อยลงกับวิดามือนั้น
ออกกำลังงานไหมงานนี่
เพียงเอว แต่คิดว่าวิดาสูงสมัยกับเพียงเอววิดา วิดาลงไปกับ <laughs> กิตะเละ
<laughs> เห็นปลาคอนมันนี่บดมันนี่บ่มีแดด แต่ว่าเอา
เห็น
มันเอามันเอา
เอาละเอามาเอาด่างมาด่างมาเร็ว
เอาถ้าเสร็จแล้วก็มาให้สิ นะกันนะ ใหม่สิแข้งตา เอาปลาคอนพี่น้องเออหูปลาไหลไงตัวนี้ ปลาทะลุหูปลาไหลอันแอนอือคือเลย หูปลาไหลไง ปลาขอนจ้ามาเอาปลาขอนนะพี่น้อง
อืม
ปลาดุกแอนอือคืออยู่ในหูปลาไหล
อืม
ปลาไหลตัวใหญ่ๆเลยนี่
โอ้ มันลึกจัง
โอ้นะ มีแต่ปลาดุกทั้งนั้นเลย ไม่ได้สิออกได้
เอาเอาได้
นี่ได้นี่ ไม่ออกเนี่ย
แม่ แม่
ดึงขึ้นไปทางฝุ่นเนอะ
แม่
เมื่อแล้วค่ะพี่น้อง ออกปลาขอนที่ได้สั่ง วันรอฝนฝนประมาณเนาะค่ะเนาะ ตายค่าต้มเก็บไปขังไว้ค่ะฝนมาจะมาปล่อยไหมเนาะค่ะ
อุ้ยแม่สงสารแล้ว
นี่เสร็จแล้วพี่น้อง โอ้ ในบักหลายเลย <laughs> ในบักหลายเลยครับ คอปลาดุก จะไปเฮ็ดแนวกับพี่น้องน้ำฝนมาเนาะค่ะแห้งหมด ปาดเข่งแม่เบลอเลย
ดีขึ้นแล้ว
ปลาคอ อีแมงตะกะเต่า หลายอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปค้างไว้ก่อนค่ะพี่น้องฝนมาแล้วก็จะออกมา ปล่อยนะคะเนาะ อะไรเงี้ยแนว ค่ะคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะคะเนาะทุกการติดตาม
ทำอะไร
ฝั่งนี้
ก็มาปลาขอนอยู่หน้าค่ะเก็บผักไปกิน
เยอะ ไปนานแล้ว
ไปเอาขึ้นรถกลับบ้าน ค่ะเช่นกัน ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า